กล้องวงจรปิดตัวนี้ฆ่าตัวอื่นตายเรียบครับ เอามาดูนี่ สุดครับ นี่เพิ่งดิวได้มานะครับ ปูสุดๆหนึ่งเลยสายชาร์จนะอ่าหัวชาร์จแล้วก็สายอ่าทุกคนดูนี่ดูนี่ตัวนี้ คือกล้องเว้ย คมระดับนะ Full เอช ดี แล้วเสียงอ่ะเราลิงก์กับมือถือนะ เราอยู่ที่ไหนดูได้เลย ความปลอดภัยหายห่วง เราสามารถพูดคุยสนทนาได้ และตัวนี้หมุนนะได้ สามร้อยห้าสิบ องศานะ อย่างแจ่มปกตินะครับ ฟังให้ดี ราคา พันเก้าร้อย บาทวันนี้นะโคตรคุ้มกดตะกร้าเลย
เตือนเลยว่าอย่าซื้อกล้องอันละสามร้อยกว่าบาทอันตั้งแต่ขนุนได้มาบอกเลยว่าเสียใจมาก
นี้
เพราะเราจะแอบหนีเที่ยวไม่ได้อีกแล้วน้องเขาดูออนไลน์ผ่านมือถือแบบเนี้ยได้ทุกที่ทุกเวลา
ก็
และก็ยังหมุนตามความเคลื่อนไหวได้อีกไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนกล้องหมุนตามได้สะบัดเลยแบบนี้จะหนีเที่ยวได้ยังไงไปมุมไหนกล้องก็จับได้หมดแต่ละวันคือโดนใช้บ่อยมาก
และ ไม่ แล้ว เดิน และ
ปิดรั้วหน้าบ้านทีเดี๋ยวหมาเข้าบ้าน
เพราะว่ากล้องเขามีลำโพงและไมค์ทางไกลก็เลยสั่งงานผ่านกล้องได้แบบเนี้ยเรานี่โดนใช้ทั้งวันแล้วถ้าโจรแอบย่องเข้าบ้าน
คน และ
ก็จะมีเสียงไล่โจรออกมาจากกล้องแบบนี้เลยยังมีโหมดเปิดไฟอัตโนมัติตอนกลางคืนแบบนี้ขโมยย่องเข้าบ้านก็เปิดไฟไล่โจรไปเลยไฟหน้ากล้องเปิดในที่มืดแล้วจะทำให้เห็นภาพบุคคลชัดแบบนี้เลยบอกเลยว่าถ้าซื้อไปแล้วจะใช้ชีวิตลำบากหน่อยๆนะถ้าใครอยากลองซื้อไปเล่นดูแล้วก็สามร้อยบาทเองขนุนจะทิ้งพิกัดตะกร้าเหลืองไว้ในคลิปนี้
แถม ถ้า พอ บอก แต่ แค่ เดี๋ยว
กล้องสองเลนภายในบ้านแอป yoosee รองรับสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ จี และ ห้าจี ได้ ความคมชัดถึง ห้า ล้านพิกเซล ปรับขึ้นเป็น Full เอช ดี ได้ เห็นภาพ สอง จอ สอง เลนพร้อมกันในคราวเดียวกัน มีอินฟราเรดและ แอล อี ดี ให้ ตรวจจับและบันทึกภาพในที่มืดเป็นภาพสีได้ ตัวกล้องสามารถหมุนติดตามการเคลื่อนไหวได้เลย สามร้อยหกสิบ องศา หรือจะสั่งหมุนเองผ่านมือถือก็ได้ ไมค์ในตัวลำโพงในตัวพูดคุยโต้ตอบไปมาได้ มีเสียงไซเรนขับไล่พร้อมไฟ แอล อี ดี กระพริบหน้ากล้อง พบเจอการเคลื่อนไหวตัวกล้องส่งแจ้งเตือนเข้ามือถือ ติดตั้งได้สองแบบตั้งโต๊ะหรือว่าจะติดห้อยหัวก็ได้ ใส่เมมการ์ดแค่หนึ่งตัวบันทึกภาพพร้อมกันเลยสองเลน พิกัดกดจิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะ